ดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของจ้าจ๋าเจ็ดศูนย์สี่เจ็ดกับพี่ใจเหมือนเดิม วันนี้เราก็ยังอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมนั่นเองค่ะทุกคน วู้ฮู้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  ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่น Roblox ด่านแบบมีชื่อว่า ว่า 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 เรามาหลบหนีออกจากไอ้เจ้าเครื่องมือถือโทรศัพท์กันนะคะ ตอนนี้ตัวเราก็อยู่ในตัวโทรศัพท์ของใน map เกม Roblox นะ มาเริ่มจากด่านแรกกันก่อนเลยค่ะทุกคน ไป พร้อมที่จะโดดแล้วก็เริ่ม มาอันแรกก็จะเจอกับไอตัวชีตไอสีเขียวที่เข้าในตัวมือถือเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นแอปไอตัวสีเหลือง พี่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าแอปตัวนี้คืออะไร โอ้โห บล็อกบ้านนี่เหมือน Minecraft เลยทุกคน ไป แล้วเสียงอะไรตืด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 หลายๆรอบเนี่ย ต่อไปก็กระโดดข้ามบล็อกสีเหลืองตัวนี้เลยนะคะทุกคน นี่มาถึงก็จะเจอไอ้เจ้าตัวอมยิ้มจากในแมป M Messenger นะคะ มีตัวแลบลิ้นแล้วก็เพชร มีราชินีใส่มงกุฎ ไอ้ตัวนี้หน้าตาอย่างกับอารมณ์ขึ้นแล้วก็มีอุนจินะคะ แล้วก็ไอ้นี่ตัวอะไรไม่รู้อะ มีหน้าร้องไห้ หน้ายิ้มแห่งพระเจ้า โอ้โห โอ้ย ใครเหยียบอะไรจังเลยหนวกหู แล้วก็ตรงนี้ข้ามลูกบาสไปนะคะ อันนี้ไม่ใช่ลูกบอลนะ เรียกว่าลูกบาส มันก็เหมือนกับลูกบอลนะคะ แต่มันเป็นลูกบาสสมัยเรียนพี่เคยเล่นนะ ต่อไปก็จะเจอกับเจ้าคุกกี้นะคะ ทุกคน คุกกี้ในเกมเครื่องมือถือมันก็มีนิ้วมือชี้ด้วยอะ ฮึบ เจอไอตัวโน้ตเกมสีเขียวอีกแล้วนะคะ ทุกคน ข้ามไปเลยค่ะ ไป ด่านที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้อะ น่าจะประมาณหกเจ็ด โอ๊ย เผลอไปเหยียบโดน โอ้ ตายเลย ถ้าใครเข้ามาดูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่องของพี่ด้วยนะคะทุกคน จุ๊บมา อุ้ยเพื่อน ผมสีชมพูน่ารักจังเลยเพื่อนไปเอามาจากไหนอ่ะ จะได้ซื้อ วิทุกคนแล้วแมปนี้มีซอมบี้ปล่อยไอตัวเนี้ยเป็น ไอเกมตัวนี้มันจะกำจัดไอตัวซอมบี้นะคะทุกคน มันถึงได้ปล่อยไอตัวกลมๆอะไรอะพ่นใส่ไอเจ้าซอมบี้จอมโหดร้ายนั่นนะพี่เคยเล่นเกมนั้นนะ แต่ว่าจะมาอัดลงใน YouTube ให้ทุกคนดูกันนะคะ อุ้ยทุกคนอันนี้ก็จะเป็นเกมหนอนนะคะ หนอนที่เราเคยเล่นเดี๋ยวไว้อัดอัดลงคลิปมาให้ดูเหมือนกันนะ เดี๋ยวว่าจะอัดมาให้ดูนะทุกคนนะ ไว้ว่างๆก่อน สงกรานต์นี้ไปเที่ยวไหมก็ไปนะ เออ อุ้ยไอ้กลมๆสีชมพูเหมือนไข่มุกเลย อันนี้คือโน้ตเพลงนะคะ ใครอยากจะเปิดเพลงฟังเพลงในโทรศัพท์มั่งคอมเมนต์มาด้วย ร้องเพลงใครชอบร้องเพลงคอมเมนต์มาบอกพี่ด้วยนะ อุ้ยอันนี้โน้ตโน้ตเพลงสามารถปีนบันไดได้ด้วยทุกคน อันนี้คือตัวโน้ตเพลงนะทุกคน เราต้องรีบหลบหนีออกไปจากเจ้าโทรศัพท์ในเครื่องนี้นะคะ มันอันตราย ฮึบ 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 ปึ๊บ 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 เจอไอ้สายสีเขียวนี้แล้ว อุ๊ย อันนี้เกม เกมนี้เอาไว้ฟันผลไม้อะค่ะ เอาไว้ฟัน ฟึบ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  เจอสับปะรด อันนี้อะไรส้มนะคะ แตงโม แอปเปิล เกมนี้พี่เคยเล่นนะ ใช้แบบฟันผลไม้ ฟึบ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  เหมือนฟันกระแตกหักเลยอะ อุ๊ย ด่านนี้ก็ให้เดินเป็นเส้นๆนะคะทุกคน ตรงไปเลย เอ้ย อย่าดันสิ ไอ้ผู้หญิงคนนี้มันดันพี่อะทุกคนดูดิ เอาอีกแล้ว คิดจะแซงอย่างเดียวเลย อุ๊ย บล็อกสีดำอันนี้มันจะลื่น ต้องให้เรารีบโดดเข้าไปนะคะ ห้ามเหยียบสีขาว เหยียบพื้นขาวไม่ได้ เหยียบบล็อกบนสีดำนะคะ นี่อันนี้คือ Twitter นะคะ เป็นแอปตัวตัว Twitter อยู่ในมือถือ iPhone นะ แอป Twitter Android ก็มีนะทุกคน ปึ๊บ นี่อันนี้ไอตัวจัมป์กระโดดเหมือนฮอปกระต่ายซูเปอร์จัมป์นะ แต่เสียดายที่ว่าเกมนั้นมันเก่ามากแล้ว พี่ก็เลยกระโดดฮอปกระต่ายซูเปอร์จัมป์ไออันนี้แทนนะทุกคน เดี๋ยวจะอัดลงมาให้ดูนะทุกคนหลายๆเกมเลย นี่อันนี้เป็นไข่โปเกมอนนะคะ ทุกคนเป็นไข่ของโปเกมอน โปเกมอน อย่าขวางสิ อันนี้ Netflix นะคะ Netflix Netflix เอาไว้ดูพวกหนังหนังการ์ตูนเอยอะไรเอยเออ อุ๊ย อันนี้เป็นรถขับรถอะ อันนี้เป็นรถ รถของใครวะ ไม่รู้อะ ไม่รู้รถใคร แต่นั่นไง แต่เขาห้ามเหยียบรถ ถ้าเหยียบรถเราจะตัวแตกตายนะคะ เมื่อไรจะได้รบนี้ออกไปจากที่นี่อีกประมาณห้าหกด่านเลยมั้งทุกคน ฮึบ เดินท้ายระวังด้วยนะคะ ไม่สามารถโดดข้ามได้เลย ส่วนตรงนี้จะเป็นเขาวงกตนะคะ ทุกคน ให้เราเดินหาทางออกไปจากที่นี่ให้ได้นะคะ ทุกคน ทางมันยังตันอยู่นะคะ ทุกคน เราต้องรีบหาทางออกไปจากที่นี่ ลองเดินทางนี้ดูนะคะ อ่า ได้แล้ว อุ๊ย ไอเกมตัวนี้น่าจะเป็นกบนะคะ กบชอบกินลูกอมนะคะ ทุกคน พี่ไม่ค่อยได้เล่นแล้วอะ ฮึบ ปึ๊บ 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 โอเค ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว Angry Bird นะคะ ทุกคน เกม เกมของเจ้าตัว Angry Bird ก็จะมี Angry Bird เจ้าตัวสีแดง สีเขียว สีดำ Angry Bird สีเหลือง ก็สลับไปเรื่อยๆนะคะ อ้าวตาย ตายเฉยปะโถ Angry Bird ตัวสีแดงจำได้ว่าชื่อเรด ตัวสีเขียวนี่ไม่รู้เหมือนกัน ตัวสีดำชื่อบอมนะ แต่ตัวสีเหลืองพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันชื่ออะไร อุ้ยทุกคนลูกโป่ง ลูกโป่ง มีลูกโป่งสีเหลือง สีเขียว สีฟ้าแล้วก็แดงนะคะ เอือตาย ไอ้แม่สีชมพูนั่นมันคืออะไรพี่อยากลองกดดูอ่ะเดี๋ยวนะ อ้ายังไม่ได้เหยียบเลย ยังไม่เหยียบเลย ตายเลย ไปโอ๊ยพี่ยังไม่ได้เหยียบเลย เนี่ยก็เหยียบไม่ได้เหมือนกันเห็นไหมทดลองเหยียบไปดูนะอย่าไปเหยียบ อย่าลอกเลียนแบบนะทุกคนเป็นสิ่งไม่ดี เอ้า ยังไม่ได้เล่นเลย เอาใหม่เล่นใหม่ ปึ๊บ เดินตรงนี้ไว้นะ ห้ามชนขอบมุมสีเขียวนะคะ ไม่งั้นจะตัวแตกอย่างเมื่อกี้นี้อีกค่ะ ตายแล้ว เพื่อนคนนั้นไปถึงไหนแล้วเนี่ย ตายสิบรอบแล้วทุกคน เหยียบพื้นเอาไว้อย่าโดนขอบมุมสีเขียว ไปเองก็ได้ นี่เกมนี้พี่ก็เคยเล่นนะ แต่ตอนนี้พี่ไม่ชอบเล่นแล้วมันรบกวนในการแบบเสียงดัง เป็นเกมให้วิ่งอย่าให้ชนรถ รถชนรถแล้วจะตายนะคะ ฮึบ นี่ต่อไปก็เป็นเกมไอ้นี่ คือเกมอะไรนะที่แบบหมุนไปหมุนมาหมุนให้ครบทุกสีอะ หมุนให้มันอยู่สีเดียวกันนะขอนึกก่อนนะ ไม่จำชื่อเกมไม่ได้แฮะ อันนี้ให้เลือกนะคะว่าซ้ายหรือขวา ก็จะมีซ้ายมีขวามีกลาง อ่ะ อันแรกก็เป็นกลางนะคะ อันนี้ไม่ใช่ อ่ะ กลางเหมือนเดิม ขวา เอ้า เผลอไปเหยียบกลาง กลาง ขวา อ้าว ซ้ายเหรอ แสดงว่าเป็นซ้ายนะทุกคนไม่ใช่ขวา ซ้าย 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 เดินไปทางซ้าย เออ เดินไปทางซ้าย ซ้ายไม่ใช่อีกแล้ว หรือว่ากลางกลาง กลางกลางนะคะทุกคน ไม่ใช่ ขวา ซ้าย โอเค กลางกลางขวาซ้าย อะไรวะเนี่ย ปิ้ว แสดงว่าเราจะออกจากตัวโทรศัพท์ได้แล้วนะคะ อุ้ยแอปเกมตัวนี้พี่ก็เคยเล่นนะ แต่จำชื่อเกมไม่ได้ มันเป็นเกมแบบเล่นตามจังหวะเพลงอะ ถ้าใครถึงเส้นชัยก็ชนะ ปึ๊บ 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 เอา เอ้า โถ อีกนิดเดียวเองอะ เอาใหม่นะคะทุกคน เดินไปใหม่ ฮึบ ได้แล้ว วู้ฮู้ ไป กลับบ้านกันดีกว่า นี่เราออกมาแล้ว ก็จะเห็นเจ้าตัวปลั๊กตัว iPhone ข้างบนแล้วเห็นไหมคะทุกคน ปลั๊กขาวๆนี่คือปลั๊กชาร์จนะคะ ไอตัวขาวๆ ไปเดินเป็นเส้นๆ เพื่อเข้าเส้นชัยกันนะคะทุกคน ผ่านแล้ว โห ทำไมทางเดินมันยาวจังอะ อุ้ยขนลุก ทางเดินโคตรยาวเลยทุกคน โอ้โห ทางเดินยาวกว่าจะไปถึงได้ ข้างหน้าคือเส้นชัยของเราแล้วค่ะ วู้ฮู้ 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 โอ๊ย วิ่งตัดหน้ามาตกใจหมดเลยผู้หญิงคนเมื่อกี้นี่ ไอเวร ตกใจหมด ถึงแล้ว วู้ฮู้ เย้ วู้ฮู้ วู้ฮู้ ถึงแล้วอะจุ้ม อุ้ยเปลี่ยนชุดได้ด้วยค่ะทุกคน เอือ แตก โอเค เอาละ เอาละ กด โอเคค่ะ เอาแบบว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่ เออเดี๋ยวก่อน ในที่สุดนะคะ เราก็หลบหนีออกมาจากเจ้าตัว iPhone นั่นได้แล้วเห็นไหมคะทุกคน วู้ฮู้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 เอาละเอาละโอเค เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเจ้าจ๋าเจ็ดศูนย์สี่เจ็ด ให้พี่จ่ายด้วยนะ อ๋อ และที่สำคัญใครชอบคลิปของพี่ก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์มาบอกพี่ในใต้ล่างคลิปนี้นะคะ ในใต้ล่าง YouTube คลิปของพี่เลยนะ เผื่อเพื่อนได้รับชมจะเจอเจอได้ได้รับชมคลิปใหม่คลิปหน้าของพี่เพื่อนจะได้ไม่พลาดนะสำหรับคลิปนี้พี่คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าในคลิปหน้านะ คลิปนี้พี่คงขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บ ท่าที่หนึ่ง ท่าที่สอง ท่าที่สาม ท่าที่สี่ ท่าที่ห้า บ๊ายบายค่ะ รักทุกคนนะคะ เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ